สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ สิบ นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะข้างหลังอาจารย์นะ ประเทศเวียดนาม ครับ ประเทศเวียดนามนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะจดไปเรื่อยๆนะครับคุยกันไปเรื่อยๆจดไปด้วยนะ เผื่อบางท่านจดไม่ทันนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับก็คือเวียดนาม vip ออกเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมา ฝากทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสิบกรกฎาคมนะครับฮานอยนะครับห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะ ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สาม สาม หก หก สี่ สี่ หกนะครับ ตามนี้เลยอ่าดูใกล้ๆ เด่นที่ห้านะครับห้านะลองหกนะครับเอาห้าอะไรดีห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่นะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ศูนย์ ห้า เก้าแล้วกันเนาะ อ่ะ รูดนะครับรูดที่ห้านะกับหกนะใครชอบเกียรก็จัดไปนี่เกียรเอา มันทำไมไม่ขึ้นล่ะเอา เอา ชอบเจ็ดนะจัดไปนะ ตามนี้เลยนะครับฮานอย vip ออกหนึ่งทุ่มนะครับจัดไปเลย มันมีสามสเต็ปนะทั้งเจาะทั้งลูดทั้งวิ่งให้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่าเอาหมดนะอืมประมาณนี้นะครับมีวิธีการอยู่นะครับสายลูดเรามักจะได้กิน เออสายกินเพราะว่ามันมันมันไม่มีช่องโหว่ให้มันรอดเลยสายลูดนะอืมจะได้กินตลอดนะครับ อ้าวมาชม ฮานอย vip ก็จบแค่นี้นะแล้วคราวนี้จะมาให้เริ่มต้นให้ชมใหม่นะครับอันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะใครยังไม่ดูก็มาดูได้นะครับฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็นแปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์นะอืมอันนี้นะครับฮานอยปกติออกหกโมงเย็น ห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ ฮานอย vip ฮานอย vip ฮานอย vip ห้า หก เจ็ดเหมือนกันเน้นเน้นที่ห้ากับหกนะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ